แต่เริ่มข่าวแรกเลยนะคะ กับใบสั่งปริศนาค่ะ ซึ่งมิคบรมวุฒิเนี่ยออกมาแฉว่า มีการสั่งห้ามผู้ชายแท้ๆไม่ให้มาเล่นบทสาวประเภทสองอะเรื่องนี้มีที่มาที่ไปยังไงคะ
หลังได้รับการตอบรับดีจากบทผู้ชายนะยะในละครเมียแต่ง และล่าสุดกับละครหนุ่มบ้านไร่กับหวานใจไฮโซ แต่หนุ่มมิคบรมวุฒิหวานใจสาวเบ๊นซ์พรชิตา ก็เจอสกัดดาวรุ่งซะแล้วล่ะค่ะ เพราะแว่วว่ากระทรวงวัฒนธรรมร่อนใบสั่งถึงวิก3ห้ามผู้ชายที่แมน 100%เล่นบทสาวประเภท2ค่ะ เจ้าตัวก็เลยถึงกับเสียดาย เพราะกำลังสนุกกับบทบาทแบบนี้ และก็คิดว่าเป็นสีสันให้ละครสนุกสนานมากขึ้นค่ะ
หมดแล้วไม่ได้เล่นแล้วเสียดายมากก็เนี่ยครับเรื่องสุดท้ายและหนุ่มบ้านไร่กับหวานใจไฮโซเป็นเรื่องสุดท้ายที่ได้เล่น คือมีนโยบายออกมาว่า
ไม่ให้ผู้ชาย
ไม่ให้ผู้ชายไม่ให้ผู้ชายปกติเล่น
เล่นเป็นกระเท ย
ไม่ทราบสิครับเป็นหนังสือมาจากกระทรวงส่งมาเลยครับก็เนี่ยฮะช่วงนี้คือที่เห็นทุกคนเล่นอยู่คือทิ้งทวนกันทุกคน
แต่ถ้า
เสียดายเราชอบมากการที่ได้เล่นเป็นบทอย่างเงี้ยมันสนุกพูดตรงๆสนุกมากนะโอ้ได้เป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เสียดายเสียดาย
ไม่ใช่
แต่จริงๆนะคือเป็นว่ามันดูน่ารักดีถ้าเกิดว่าเขามีโอกาสได้เล่นอีก ก็ยังอยากให้เล่นอยู่นะ
ยินดีเลย ถ้ามีใครเปิดโอกาสให้เล่นนะผมเล่นทันทีเลยไม่คิดเลยด้วย
ด้านสาวอารมณ์ดีนุ้ยสุจิราที่กำลังจะเป็นเจ้าสาวในปีหน้านะคะ ก็เผยนาทีที่หวานใจหนุ่มปอนชยพลคุกเข่าขอแต่งงานในบรรยากาศสุดแสนโรแมนติกท่ามกลางหิมะที่ประเทศญี่ปุ่น ให้คนโสดได้ตาร้อนเผากันด้วยละค่ะ
<laughs> ก็มันอยากไม่เท่าไหร่เขาหิมะตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆนุ้ยเห็นลาดราวรู้ก่อนแล้วล่ะ <laughs> คือเขาแบบว่าแสดงท่าทีว่าแบบเอ๊ะต้องมีอะไรแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่าเอ๊ะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งอะไรเงี้ยใจเย็นๆอะไรเงี้ยแบบบอกธรรมดาก็ได้
เหมือนรู้ทันว่าเขาจะขอแต่งงาน
<laughs> ใช่ค่ะ
ที่ญี่ปุ่นด้วย
ใช่เพราะว่าเขารู้ว่านุ้ยชอบญี่ปุ่นมากอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยอยากที่จะเหมือนกับว่ามีความทรงจำดีๆที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยค่ะ
ส่วนหนุ่มน็อตวรฤทธิ์ก็ขออัปเดตธุรกิจยาหม่องนะคะ ว่ากำลังจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว หลังสะดุดไป1 ปีเต็มค่ะ
ก็มันเป็นรูปแบบใหม่นะครับ ทั้งแพคเกจจิ้งรูปลักษณ์หน้าตา แล้วก็ ตัวผลิตภัณฑ์นะครับของเราทำจากพริก แล้วก็จะร้อนนานกว่า แล้วก็ ทนความร้อนได้สูงกว่านั่นหมายความว่ามันไม่ละลายในเวลาไว้ในรถร้อนๆไม่ละลาย
มีคนถามถึงเยอะไหม
ก็มีคนถามถึงเยอะนะครับ เราหยุดไปประมาณปีหนึ่งเพราะว่าอยู่ในขั้นแบบเริ่มทดสอบผลิตภัณฑ์อยู่ด้วยอะไรเงี้ยทดลองเปลี่ยนรูปลักษณ์ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็ตอนนี้ก็ได้รูปลักษณ์ที่สมบูรณ์ขึ้นมาแล้ว ก็จะออกวางตลาดเนี่ยครับ ไป
เรื่องธุรกิจนะกำลังไปได้สวยนะคะสวนทางกับเรื่องหัวใจ
เดือนนี้เดือนแสบตาอยู่
ที่ยังไงยังไงก็ยังไม่ชนะใจสาวจอยซักกะทีค่ะ เห็นทีงานนี้หนุ่มน็อตคงต้องหาตัวช่วยซะแล้วละมั้ง
ยังไม่ได้ขายเลยก็ตั้งแต่วันนั้น